สวัสดีคุณยายเฮา สวัสดีจ้า มื้อนี้ครอบครัว family เลยจ้ามื้อนี้อาหารเบิ่งเบิ่งยายไผ่สุดยอดเลย ลูกชายจ้ะลูกชายมาจากกรุงเทพเบิ่งแน่ แล้วแม่หนูพาจัดให้ซั่นว่า แซกโซโฟนค่ะ มีไข่ต้มไข่เป็ดต้มจ้ะพี่น้องแล้วก็ไอ้กุ้ง ทั้งสดทั้งบ่สดบ่สดที่สำหรับคุณยาย
เก่งเนาะ
อันนี้คือไก่น้อยค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้านี่กาพี่หลากหลายไอ้จักยายไผ่บ่กล้าซื้อกินอะค่ะ ไอ้กินลูกหลานกิน มีลูกสะใภ้ด้วยจ้าลูกสะใภ้กับแม่น้ำเดี๋ยวโชว์กันโชว์กัน แป๊บหนึ่งสวัสดีลูก สวัสดีค่ะลูกสะใภ้ของงามบอ เห็นเปล่าตั้งพอดียัง
พอดีแล้ว
โอเคเชิญเลยค่ะคุณแม่ค่ะ โอ้ยอย่าไพ่หิวข่าวมาได้จ้ะพี่น้อง อุ้ยเริ่มโซ่นี่แล้วเดี๋ยวเนี่ย ซื้อมาให้ยายยายมักทุเรียน กุ้ง อะไรยายมักโดนโดนลูกมาจ้ะพี่น้อง แต่โดนโดนแล้วมาแล้วจ้ะปกติแล้วก็ส่งให้ใส่อยู่ หน่อยหลายกับลูกคือเก่าเนาะหัก รักแทงตา ไม่ได้หามน้ำลายไหลน้ำข่อยเด้อผู้เจ้าคุณแม่กินสิคะ ไล่หน่อยไอ้ญาติเราเนี่ย ยื้อเอาแม่ยื้อเอาสตอก็ไม่ได้ใจพี่น้องแกะไว้แล้วทั้งแกะทั้งบ่แกะจ้ะ จังใดกันสิก้อนสิกินกะอย่าลืมเด้อพี่น้อง กดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้ยายไพ่น้ำแน่จ้ะ บางเทื่อยายไพ่กะ บ่มีอาหารลงหรอกเก็บอาหารจากตู้แล้วมาลง <laughs> คิดฮอด กินแล้วพี่น้องกินมื้อเนี่ย ไข่เป็ดต้มพี่น้องนี่โอ้ยข่อยมักมากเลยที่ข่อยก็ข้านต้ม บ่ก็เลี้ยงกับข่อยมันจะเลี้ยงคันๆ คุณแม่ข้าวปุ้นไหมคะ นี่ไงข้าวปุ้น
กินแล้วว่า
มีปลาแดกด้วยค่ะพี่น้อง ปลาแดกปักดีข่อยมักข่อยย่ายย้อนเลยนี่ล่ะ จับ เนี่ยปลากระดี สมพัก ลูกชายข่อยขายของอยู่อัน อ่อนนุช30ใช่ไหมลูกร้านลาบเป็ดสารคามจะพี่น้องเชิญไปอุดหนุนได้เด้อผู้ใดอยู่ไกล เรื่องฝีมือบ่ต้องห่วงพี่น้อง
ใส่เส้นเยอะไปไหม
ฮะ อะไรนะลูก
ใส่เส้นเยอะไปไหม แซ่บแซ่บ
อร่อยมั้ยแบบบ่ พี่น้อง อันคอยตัดต่อบ่เป็นก็อาจสิกินแบบว่าถึง10ประมาณ10 นาทีพี่น้อง ลูกคอยแล้วเป็นคนกินแล้วก็เลยแบบแม่ต้องกินของใหญ่ๆไปเลย แม่กับขี้ที่ <laughs> ตลาดก็อยู่ไกลพอดีลูกมากก็เลยมีรถพาแม่ไปตลาด แม่จิ้มน้ำมันอ่ะอร่อย มาพี่น้องมา จะต่อ ถือกมือนี่ซื้อตลาดนัด40 บาทพี่น้องหาฟัก ออกกันเก๋กาแล้วโซ่พี่น้องเบิ้ง นี่ลูกผักบุ้ง อันผักบุ้งจีนนี่กินกับตำหุ่งกระแซบได้พี่น้อง
แต่ไม่พอแล้วนะ
เห็นบ่
ไม่ใช่
แดดคักพี่น้องแดดคักหลาย มีไก่หน่อย ทอดกระดูกหมูพี่น้อง พวกเราจะเลือกอาหาร คันอันลูกชายมาหรือว่าไผมาก็สร้างเพิ่นก็สิ คล้ายๆกับมีเวลาไปตลาดพี่น้องมันมีรถใหญ่ไปตลาดยายไพก็ ขี่รถใหญ่บ่เป็น เอาแต่มอเตอร์ไซค์ไป กุ้งคุณแม่
น้ำมันมากินแล้วถูแล้ว พ่อ
<laughs> พอแล้วเหรอแม่
สองคน
ปลาแดกปลาก็ดีพี่น้องแซ่บแซ่บ ยายไพสมัยก่อนนี่ก็ชีวิตครอบครัวก็จนจ้ะ ไปไห้ไปดำหน้าน้ำแมงสิแม่แล้วก็ หิวข้าวจังสิลูกหิวข้าวก็หาข้าวกับปลาแดกให้กิน แซ่บหลายยายไพมักปลาแดกเท่าซุมื้อนี่ เห็นไหม ป้าติ เบิ่งเสียบักกะแรงนี่ร้านมันซื้อให้ ซื้ออันมาใส่อันถ่ายคลิปให้เนี่ย ปลาไหมลูก
กล้องเขาละ
เมื่อกี้ไปคุ้มเปิดประตูอยู่ประตูมันอัน ล็อกมันก็เลยเฮ็ดให้บักฮุ่งตำฮุ่งจืดๆจังไดดอกจังหน่อยดูแม่ว่า เขาตำไม่พ้นเนาะ แม่ค่ะ สีสันนะ หันให้ยายไพตำเองบ่ จ้ะ อ่ะอ้ำลูกคอยดิ ต้องอัดคลิปลงนี่ลูกคอยกินเก่ง กินโชคได้ลูกละ อันอยากเจอแซก กะร้านลาบเป็ดมหาสารคามได้จ้ะ ที่กรุงเทพ ไปบอกลูกเฮ็ดอยู่ ยายก็สุดยอด
ถ่ายคลิปกินหยัง
อะไรมา
ถ่ายคลิปกินเด็
เออ
มันเคลื่อนไปไหน
เมื่อไหร่ นิ่มนวลกำลังถ่ายคลิปอยู่มา
ถ่ายคลิปกินหยัง
ตำบักหุ่ง
มาเบิ่งเนี่ย
สวัสดีลูก
ลูกชายลูกสะใภ้เขามาก็เลยแบบ
เออได้ยินมาลูก
กำลังถ่ายคลิปอยู่กันแล้วล่ะ
ฮะ
มา บริการนะ
สวัสดีลูกสวัสดี
อันนี้มาบริการนั่นนะ
<laughs> ลงไปล่ะ
นี่แม่กำลังถ่ายอยู่นี่แม่
เออ
อาจจะมาไหนเนี่ย
โอ้
กำลังอู้นะ
โอ้มาแต่เฮียนล่ะ
เราไม่ไปโน่นเหรอ
มามือเหรอไปใส่ มีคนอยู่ติ ผู้ใด ฮะ
หลายอยู่
เฮ็ดหยังเป็นไพ่เก๋
บ่เลยบ่รู้
ไม่ได้เทโล
บ่รู้ค่ะไม่ได้ไป
อยู่งานเฮียนกันงานศพพุ่นงานหยังก็งานเฮียนห้าพุ่น
เออ นางก่อนนางก่อนจะเบาดูลงคลิป
มากินมานี่
ไม่กินแม่นิ่มไปนะ
โอ้ยยายกินมาแล้ว
จำได้ไหม
จำได้เล่นไพ่ด้วยกัน
แม่ ยังมาออกคลิป
ใช่ไหมก่อน
ออกคลิปยังเบา มาพี่น้องมาแซ่บ ต้มไข่เป็ด มาลากจากใจ จักเลย
กินเยอะๆ เอายาซีลงดูดู
อ่ะ ลูกคอยกินแต่แซ่บ
ท่านเสียนคอยบ่ลง น้ำดอกคอยคลาน
บางทีก็แฟนคลับเพิ่นถามหายายไปไหน
ถ้าไม่เจอ
เขามาลงเขาถามหา
ผู้หญิงไงเอาผักใส่ได้หลาย
มาผักอะไรยาย
เอามาบ่มาผักกระสัน
เป็นธรรมชาติได้อพี่น้องก็
โอ้อัน
มีเพื่อนมาหาจ้ะเพื่อน แล้วให้กินแบบกินผักบ่เก่ง
ผักใส่เยอะๆ
นี่เอาไป
เห็นตีดูหน้าเขาเห็ด
นี่เอาไป
ไปจะเข้าบ่ฮะ
คุณแม่ไปก่อนเลยปะ
จะไปไหมล่ะ
ไป ไปตามไป
มีใครบ้างอยู่นู่น เอ้าพ่ออาจารย์เป็นไงพ่ออาจารย์เป็นไง ฮะ
ไม่ตายแล้ว
ไม่ตายแล้วเหรอ
สบายดี
จุ่มใส่ละลายก่อ คุยนาอร่อย อาปากกว้าง
ยิ้มนวล
ว่าแม่นั่น โอ้ต้นมะม่วงนี่ก็ไม่จำ คือรู้ว่ามีคน คือไม่เห็นได้เสียว่าคลิปเจ้าลงมัน
คุณแม่เข้าไม่ถูกกันสิหนูกุ้ง
มันขึ้นไล่มาหาเดี๋ยวละขึ้นมาอ่านไล่ว่ะ
มันไปโน่นแล้วเครื่องเก่าไม่ได้ใช้แล้วให้หลานไปแล้ว
เหรอ โทรมาอยู่
พี่น้องเอา จังไรกะ คลิปนี้ก็ขอตัวก่อนเลยพี่น้องเด้อ
หยิบกุ้งอยู่ แล้ว กุ้งตัวใหญ่กิน
แป๊บ ช่วยคำหนึ่งลูกคำใหญ่ๆให้แม่ให้ท่านผู้ชมดูสิ ก็ได้ให้แม่หน่อยน้องแป้ง ลูกโดดๆสิมาจะดึงพี่น้องก็เลยกินกันมื้อแรงก็สิอีกมื้อนึงต้มน่องงัวไว้อยู่จ้ะพี่น้อง จังไดกะแท็กอีกคำสิ นี่ลูกได้
<laughs>
ให้มันยุ่งเทพนี่ได้ทายแบบแล้วกินมันจะแซ่บ เขายังแถวเขายังดีเนาะ
เออ
อ้ำลูกอ้ำสุดยอดพี่น้อง ไก่หน่อย มันไก่หน่อยเพื่อนนกกระทาจะย่าย
ไม่ไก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 ่
จากตลาดนัดไก่ใช่ไหม
ตลาดนัดใช่ไหม
หูบเลยลูก
สิลงคลิปให้จะข้ามบุญกันนะ
เอาตั้งแต่
บ่เดี๋ยวกัน
จังไดกับท่านนี้ก่อนได้พี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้าฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้น้ำแน่สงสารยายไพ่รักยายไพ่น้อยๆไผ่รักนานๆนะจ๊ะบ๊ายบายคุณแม่จ๋าบ๊ายบายครอบครัวแฟมิลี่จ้าวันนี้สวัสดีจ้า กดสิแป้ง